สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พอดีมีคนสอบถามมานะคะ ช่วยอัปเดตบอนดำสตูลหน่อยนะคะ ที่เคยเพาะชำไว้นะคะ ผลเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้นะคะพี่ตีก็เลยพามาดูผลนะคะ ของการเพาะชำบอนดำสตูลนะคะพี่ตีสั่งซื้อออนไลน์มานะคะ ทั้งหมดสี่กระถางนะคะ ซึ่งทั้งสี่กระถางเนี่ยที่ได้ผลอยู่ณตอนนี้นะคะ พี่ตีได้แบ่งปันให้กับญาติไปนะคะ เป็นกระถางหนึ่งที่เป็นกระถางสีฟ้านะคะ ที่กระถางใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ ได้แบ่งให้กับญาติไปเลี้ยงดูนะคะ จะเหลืออยู่ประมาณออยู่แค่สามกระถางนะคะ ซึ่งผลนะคะที่สามกระถางที่พี่ตีเพาะชำไว้นะคะ ก็ทำการรดน้ำทุกวันเลยไว้นะคะพี่ตีไม่ได้ตั้งใจที่จะให้น้ำเขาเต็มที่นะคะ
เพาะนะคะ
เขาจะได้น้ำทุกวันก็จริงนะคะพี่ตี นำกระถางที่ทำการปักชำนะคะ ไปตั้งไว้ใต้โต๊ะอีกทีหนึ่งนะคะพี่ตีรดน้ำไว้ด้านบนนะคะ ให้กับต้นไม้อื่นๆ เขาก็จะได้รับความชุ่มชื้นได้รับน้ำทุกๆวันที่พี่ตีได้รดน้ำให้กับเขานะคะ ผลนะคะเป็นอย่างไรนะคะ ก็วันนี้นะคะพี่ตีให้ดูทั้งหมดสามกระถางนะคะ เขาก็แตกหน่อหมดเลยนะคะ ก็เป็นผลที่พอใจนะคะ เมื่อพี่ตีเพาะนะคะ แต่ว่าบางกระถางเนี่ยอย่างที่พี่ตีถืออยู่นะคะ เขาก็จะ เติบโตช้าหน่อยนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นเพราะ หัวของเขาน่าจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ก็อาจจะเป็นได้นะคะ เพื่อนๆน้องๆที่ทำการเพาะอยู่เนี่ยก็ ช่วยทักหรือไม่ก็ เข้ามาพูดคุยได้นะคะ ว่าผลเป็นอย่างที่พี่ตีเจออยู่ในตอนนี้ด้วยหรือเปล่านะคะ ส่วนกระถางอื่นๆนะคะ ก็ โผล่มาหนึ่งใบนะคะลำต้นสูงอยู่นะคะ เขาคงจะ ต้องการแดดแล้วก็แสงนะคะ เพราะว่าพี่ตีตั้งไว้เนี่ยเขาไม่ได้รับแสงเท่าไหร่ เขาก็จะมีการโน้มตัวเองนะคะ เพื่อที่จะหันหาแสงนะคะ ให้ได้รับเต็มที่นะคะ ด้วยธรรมชาติของบอนดำสตูลนี้นะคะ เขาจะอยู่ตามบริเวณเทือกเขาป่านะคะ เขาจะชอบอยู่ในรูปแบบที่เป็นแบบธรรมชาตินะคะ เมื่อเรานำมาเพาะชำหรือมาปลูกไว้ที่แถวบ้านเรานะคะ เขาก็คงจะต้องอาหาทิศทางของแสงนะคะ เพื่อที่จะได้เติบโตต่อไปนะคะ ซึ่งใบที่พี่ตีได้มาเนี้ยในแต่ละกระถางที่พี่ตีได้มานะคะ เขาก็ยังไม่ได้เป็นใบที่แก่เต็มที่นะคะ เมื่อแก่เต็มที่เนี่ยเขาจะเห็นร่องก้านกระดูกนะคะ เขาเรียกว่า ตรงลายเส้นกระดูกนะคะ ชัดกว่านี้นะคะ ที่พี่ตีลุ้นนะคะ ลุ้นว่าตัวเองจะได้เป็นก้านกระดูกก้านกระดูกสีอะไรนะคะพี่ตีก็ตกลงก็คือได้เป็นสีขาวนะคะ ซึ่งถ้าใบเขามีลักษณะที่เข้มแล้วก็ ชัดกว่านี้นะคะ ก็จะเห็นความ ตัดกันระหว่างลายของก้านกระดูกนะคะ ซึ่งก็ทั้งสามกระถางนะคะ ก็เป็นที่พอใจนะคะ ที่พี่ตีได้ทำการเพาะชำขึ้นมานะคะ ก็เดี๋ยวเมื่อเขาโต แล้วอย่างกระถางนี้นะคะพี่ตีก็ควรที่จะเปลี่ยนกระถางให้เขาอยู่ในลักษณะที่เป็นกระถางใหญ่อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเขามีความแข็งแรงเต็มที่แล้วนะคะพี่ตีก็คงจะให้ เป็นปุ๋ยธรรมชาตินะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยคอกนะคะ ปกคลุมด้วยกับ ใบจามจุรีนะคะ หรือไม่ก็ใบขุยไผ่นะคะ ซึ่งพี่ตีได้ทำการหมักไว้แล้วนะคะ เป็นปุ๋ยธรรมชาติของการดูแลนะคะ จริงๆก็ไม่ได้ดูแลยากนะคะ เมื่อเขา มีใบมียอดให้กับเราแล้วนะคะ ก็เป็นการดูแลเหมือนกับดูแลบอนอื่นๆนะคะ ก็ให้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยธรรมชาตินะคะ ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ก็ รอดูต่อไปนะคะ กระถางหลังจากที่พี่ตีได้ทำการเปลี่ยนกระถางที่เป็นกระถางที่ใหญ่กว่านี้นะคะพี่ตีเชื่อว่าเขาจะกัดลายเส้นนะคะ ให้เราเห็นชัดแล้วก็สวยมากกว่านี้อีกนะคะ ค่ะก็ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็มาอัปเดตนะคะบอนดำสตูลที่พี่ตีได้ทำการเพาะชำไว้เป็นระยะเวลาทั้งหมดสามเดือนกว่านะคะ ก็กว่าที่เขาจะมาเติบโต เป็นใบเป็นลำต้นให้เราเห็นเนี่ยก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ บางคนนะคะที่พี่ตีได้หาข้อมูลมานะคะ ตอนแรกๆช่วงประมาณเดือนสองเดือนแรกเนี่ยยังไม่เห็น ลำต้นเท่าไหร่เลยนะคะ พอเราให้น้ำนะคะ จนตัวเองลืมไปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็มาอัปเดตบอนดำสตูลที่พี่ตีได้ทำการเพาะชำไว้นะคะ จะมีคลิปก่อนหน้านั้นนะคะพี่ตีจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะ ก็ลองไปเข้าดูนะคะวิธีการเพาะชำของพี่ตีเนี่ยเพาะชำแบบง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็มาเติบโตให้เราเชยชมอีกนะคะ
ค่ะ
หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆเพื่อนๆที่กำลังจะทำการเพาะชำบอนดำสตูล หรือไม่ก็บอนชนิดอื่นๆที่เป็นชนิดที่เป็นหัวนะคะ หวังว่าคงจะเอาไปปรับใช้นะคะค่ะ คลิปนี้พี่ตีก็ขอจบคลิปก่อนละกันนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ